สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยอัลกอริทึมรวมทั้งการที่จะมาทำให้เราเนี่ยเหวี่ยงในเรื่องของการเลือกเดโมแครตหรือเลือกริพับลิกันจะเลือกพรรคไหนเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้อัลกอริทึมพวกนี้เนี่ยนะถ้าเราชอบพรรคนี้นะโอ้โหเรื่องดีๆเนี่ยเกี่ยวกับทรัมป์หรือเกี่ยวกับอะไรต่ออะไรมันก็จะเด้งเด้งขึ้นมาไบเดนอะไรใช่ไหมเนี่ยเด้งเด้งขึ้นมามันจะมีแต่เรื่องดีๆขึ้นมาแต่อีกฝ่ายนึงก็จะมีแต่เรื่องร้ายๆฉะนั้นนี่คือกลไกของเรื่อง AI ที่เขาทำตอนนี้เนี่ยการเข้าไปใช้ Facebook ทุกครั้งใช้ Twitter ใช้ Instagram อะไรพวกนั้นคุณต้องรู้ว่าเป็นเรื่องที่เขากำลังเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณฉะนั้นแน่นอนทั้ง Google ทั้ง Facebook เขาจะต้องรู้ Supawan Green ชอบอะไร YouTube เหมือนกันฉะนั้นไอ้ที่เด้งๆขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องทำสมาธิเรื่องไอ้โน่นไอ้นี่ในสิ่งที่เราดูในสิ่งที่เราสนใจทั้งสิ้นแล้วเขาบอกว่าในอนาคตอีกนานเท่าไหร่เราไม่รู้ข้อมูลพวกนี้จะมาสามารถสร้างโฮโลแกรมของเราหลังจากที่เราตายไปแล้วข้อมูลพวกนี้นะคะเนี่ยเขาจะสามารถเอามาสร้างเป็นโฮโลแกรมของเราที่ลุกขึ้นมาเนี่ยพูดเลยแต่เขาไปจับต้องไม่ได้มันไม่ใช่ของจริงคุณอย่าประมาทกับเรื่องเทคโนโลยีนี่ไม่ได้อะไรจะเกิดเนี่ยได้ทั้งนั้นไอ้ที่ยุคหนึ่งนะที่เราเคยคิดคุณเคยได้ยินไหมว่าเขาบอกว่าขอให้เก็บศพหรือเพียงแค่เก็บตัวสมองนะของศพอันนั้นเนี่ยไว้แล้วก็เอาไปแช่แข็งหลังจากที่เขาตายหรือเก็บศพนะเก็บศพทั้งหมดนะแช่แข็งเอาไว้เลยแล้วก็ปล่อยให้เทคโนโลยีนะคะมันเจริญเนี่ยในอนาคตถึงจุดหนึ่งเขาจะสามารถเอาศพอันนี้เนี่ยนะคะเรียกชีวิตเนี่ยกลับคืนมาได้เนี่ยประมาณ30ปีมาได้ละอาจารย์อยู่อังกฤษ40ปีอยู่ที่ประมาณ30ปีเศษๆเนี่ยความคิดพวกนี้เนี่ยแล้วการฟังครั้งแรกตอนนั้นเราซึ่งสนใจเรื่องสมาธิเราบอกบ้าสิแต่ว่ามีคนทำรวมทั้งด็อกเตอร์คนหนึ่งในเมืองไทยเพราะว่ามีคนไปทำสารคดีด็อกเตอร์คนหนึ่งลูกสาวซึ่งอายุแค่ 3-4 ขวบเสียชีวิตไปแล้วก็เจ็บปวดมากเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำอันนี้ก็เลยเอาลูกเนี่ยไปแช่แข็งต้องไปอเมริกานะคะเพื่อที่จะรอในอนาคตว่าเมื่อเทคโนโลยีมันเจริญขึ้นมาแล้วอ่ะเขาจะสามารถเอาลูกกลับมาได้คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของเจอรี่ของเขาในขณะนั้นๆที่เขาเจ็บปวดที่เขาสูญเสียลูกพลัดพรากจากลูกที่เขารักแต่สิ่งที่เขาไม่นึกเลยคือเรื่องอะไรโอเค let's say เด็กคนนี้เสียเมื่อคุณพ่ออายุ30เมื่อคุณพ่ออายุ30ถ้าสมมุติว่าเอาง่ายๆในอีก70ปีเทคโนโลยีเนี่ยนะคะพร้อมละที่จะเอาเด็กผู้หญิง3ขวบคนนี้เนี่ยนะมีชีวิตกลับมาเด็กผู้หญิงคนนี้มีชีวิตกลับมาเขาก็อยู่ใน3ขวบที่เขารู้จักพ่อในวัย30แม่ในวัย27แต่คุณเคยคิดไหมว่าถ้าเขากลับมาเนี่ย3ขวบอ่ะพ่อที่อายุ30อยู่ไหนแม่อายุ27อยู่ไหนเพราะว่าพ่อตอนนั้น100ขวบแม่อายุ 97 เขาจะรู้จักไหม เขาจะรู้จักคนแก่สองคนนี้ไหม ถ้าสมมุติคนแก่อยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ไม่อยู่ตายไปหมดแล้ว แล้วก็โผล่ขึ้นมาเนี่ยในท่ามกลางไม่มีใครที่เขารู้จักเลยอะแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คุณคิดว่าเขาจะ happy เหรอ คุณคิดว่าเขาจะโกรธไหมมาเรียกฉันกลับมาทำไมอ่ะ ฉันตายไปก็ดีแล้วอ่ะแล้วก็ฉันไม่เห็นรู้จักใครเลย แล้วฉันจะอยู่ไปทำอะไร ชีวิตฉันมีความหมายก็ว่ามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง มีปู่ย่าตายายนี่คือความสุขของฉันใช่ไหมแล้วฉันมาอย่างนี้แล้วฉันจะไม่เห็นรู้จักใครเลย เคยคิดไหมเรื่องพวกนี้ คุณเห็นไหมเจอรี่นี่นะมันเชื่อไม่ได้อะแล้วเทคโนโลยีอะไรต่ออะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของเจอรี่ที่มันกุขึ้นมาทั้งสิ้นเลยอะแต่ว่ามนุษย์คิดอะไรก็ตามในหัว คุณอย่าไปดูถูกว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ทั้งสิ้น ครั้งแรกที่ฟังเรื่องรถไร้คนขับหัว